ท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นการกล่าวหานะครับแต่อย่างไรก็ตามการพูดไม่ตรงกับ ข้อเท็จจริงหรือการอภิปรายที่ ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนั้นเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องชี้แจง ผมเรียนว่าตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มาเข้ารับตำแหน่ง ท่านได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายครั้งที่ทำเนียบรัฐบาล ได้สั่งการให้กระทรวงดีอี มีการดำเนินการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ทุกเดือน ทุกวันนี้ก็ยังมีการติดตาม อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็มีการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ในหลายภาคส่วนนะครับที่ท่านได้กล่าวว่าไม่มีการทำงานร่วมกันมีแต่การเกี่ยงกันทำงานนั้น ต้องเรียนว่ายังปราศจากข้อเท็จจริงอยู่นะครับ ผมได้ติดตามการอภิปรายของท่านสมาชิกนะครับ และชี้เห็นว่า ท่านมีข้อมูลหลายอย่างแต่หลายอย่างก็ยังไม่รอบด้านนะครับ การทำงานของรัฐบาลนั้นไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับว่าต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีชื่อเสียงแล้วก็ไม่ได้รับการปฏิบัติไม่ใช่ เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับที่ รอดพ้นจากเหยื่อของอาชญากรรมทางด้านแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ และที่ท่านได้กล่าวหาว่ากับผมนั้นนะครับในการออกพระราชกำหนดนั้นได้เกรงใจในทุนหรือว่าอะไรต่างๆไม่เป็นความจริงนะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน โอเปอเรเตอร์หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนี้เรา เราได้บอกเข้าไปแล้วนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นเรื่องที่เกรงใจกันไม่ได้ นะครับและเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานต้องปฏิบัติตามเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ท่านสมาชิกที่เคารพครับ รัฐบาลมีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายมาตรการด้วยกันผมจะไม่ ผมจะขอขยายความตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กราบเรียนไปเบื้องต้นนะครับ เริ่มตั้งแต่การจัดตั้งศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ย เป็นศูนย์ที่ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถอายัดบัญชีของผู้เสียหายได้ทันที ซึ่งแต่เดิมนั้นต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสามวัน อันนี้พอโทรปุ๊บนี่อายัดปั๊บเลยนะครับเรียกว่า วันนี้เนี่ย ระงับบัญชีตามที่ได้บอกไว้ว่าไม่น้อยกว่าสองล้านบัญชีนะครับ เรื่องของบัญชีม้าเนี่ยต้องเรียนว่าเราได้ทำงานกับธนาคารอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยายมาตรการในการ ระงับบัญชีชั่วคราวเนี่ยเดิมธนาคารสามวันนี้เราขอเป็นเจ็ดวัน นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นมาตรการที่เข้มข้นขึ้น เรื่องที่สองคือการกำหนดมาตรการ Customer Due Diligence ในการเปิดบัญชีใหม่พูดง่ายๆก็คือการเปิดบัญชีให้ยากขึ้น นะครับเรียกว่าธนาคารมีสิทธิ์เรียกดูข้อมูลและแหล่งที่มาของ ของเงินในการเปิดบัญชี ธนาคารจะยกระดับให้เปิดบัญชีได้ยากขึ้นนะครับนอกจากบัญชีบุคคลธรรมดาแล้วนะครับ เรายังมีบัญชีนิติบุคคล นะครับที่ เป็นเหตุอันต้องสงสัยที่วันนี้เปิดยากขึ้นมากนะครับ ซึ่งได้ทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์อย่างใกล้ชิด ผมเรียนว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย ปิดบัญชีม้าที่ต้องสงสัยตามบัญชี เอช อาร์ ศูนย์สาม เนี่ย ทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพัน บัญชีนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของมาตรการในเรื่องของซิมม้า ที่ท่านสมาชิกได้กล่าวหาว่าไม่ได้ทำอะไรเลยต้องคอยให้ มีการเกิดขึ้นของคดีเสียก่อนถึงไประงับซิมม้านั้น อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะครับ การระงับบัญชีม้านี่ขณะนี้กสทช.ได้ออกมาตรการที่ ให้มายืนยันตัวตนนะครับกรณีถือครองซิมเกินกว่า เกินกว่าหกซิมขึ้นไปเกินกว่าร้อยซิมขึ้นไป นะครับถ้าไม่มา ถ้าไม่มายืนยันตัวตนเนี่ย จะมีการระงับการใช้สัญญาณทันทีนะครับเพราะนั้นมาตรการในเรื่องนี้เนี่ยส่งผลให้ระงับซิมไปแล้ว สองจุดสี่ ล้านเลขหมายและกำลังจะระงับเพิ่มอีก สองจุดแปด ล้านเลขหมายที่ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยยังมีมาตรการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ตรวจสอบผู้ลงทะเบียน Mobile Banking หลังวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กว่า สาม ล้านเลขหมาย นะครับ เรื่องมาตรการในการ จัดการเสาสัญญาณ เรื่องการระงับการจ่ายไฟการตัดน้ำมันตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องนี้ต้องเรียนว่าที่ท่านบอกว่า เป็นความที่ ไม่ได้ทำงานบูรณาการร่วมกันนั้นจริงๆแล้วในตอนต้นนี่อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างนะครับแต่ในที่สุดแล้วเมื่อมีความคิดเห็นร่วมกันแล้วว่า มาตรการนี้เป็นมาตรการที่ใช้ไปแล้วได้ผล นะครับซึ่งก็ตรงกับท้องที่ของท่าน ได้เคยพูดมานะครับเมื่อได้ผลแล้วรัฐบาลดูข้อมูลรอบด้านแล้วก็ดำเนินการโดยทันทีนะครับ ส่งผลให้อาคารแหล่งต้องสงสัยปฏิบัติการของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ย มีการลดการใช้พลังงานอย่างชัดเจนและที่สำคัญคือ วันนี้อาชญากรรมต่างๆนี่ต้องหาแหล่งพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ย้ายฐาน การดำเนินการเนี่ยไปยังแหล่งอื่นนะครับไปยังไปยัง ฐานยังประเทศอื่น ซึ่ง ทำให้ไม่ได้รับความสะดวกนะครับในเรื่องนี้ก็จะมีการรื้อถอนเสาสัญญาณ ไปแล้วเกือบสองร้อยต้นนะครับการปราบปรามซิมบ็อกซิมบ็อกนะครับทั้งตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งตำรวจไซเบอร์และสอบสวนกลางนะครับการระงับบริการ Wi-Fi Calling จากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านและการคัดกรอง คัดกรองผู้ซื้อบริการจากต่างประเทศทั้งหลายทั้งปวงนี้ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะเรียนว่าตัวเลขได้ ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ มาตรการที่สี่ก็คือการดำเนินการกับผู้ลักลอบข้ามแดน ที่ท่านบอกท่าข้ามอะไรต่างๆเป็นจุดต่างๆต้องเรียนว่า คณะกรรมการได้ทำงานกับกระทรวงกลาโหมนะครับและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการดำเนินการตรวจตาตรวจสอบตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นในเรื่องนี้ จะมีการรายงานทุกสัปดาห์ นะครับได้ทำงานกับร่วมกันที่ท่าน กล่าวว่าข้าราชการ ได้รายงานหรือไม่หรือว่ารู้เรื่องหรือไม่เนี่ยจริงๆข้าราชการเหล่านั้นเขารายงานอยู่นะครับต้องเรียนว่า ผมไม่ได้แก้ตัวแทนข้าราชการแต่อยากให้กำลังใจในการทำงาน ต่อทุกฝ่ายในเรื่องนี้นะครับ เรื่อง กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เราเรียกว่ากฎหมาย พี ดี พี ซี พี ดี พี เอ นะครับขออนุญาตในเรื่องนี้เนี่ย เราได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการอบรม มีการเข้าไปตรวจสอบการรั่วไหลของข้อมูล มีการทำงานร่วมกันระหว่างเขาเรียกว่าศูนย์ Eagle Eye กับสกมช. ในเรื่องนี้มีสองเคสที่ท่านได้กล่าวถึงนะครับ ท่านบอกว่ามี ห้างใหญ่ห้างหนึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็มีข้อมูลรั่วนะครับเราได้เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อย ขณะนี้ความเสียหายยังไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องนี้เราได้เรียก คณะคนที่ดูแลข้อมูลมานะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานครบไหมก่อนที่จะดำเนินการ ต่อไปในเรื่องของการดำเนิน จะเป็นคดีทางปกครองหรือคดีอะไรต่างๆในอนาคตนะครับ ส่วนคำสั่งปรับนะครับที่ท่านบอกว่ายังไม่เคยมีการปรับใครเลยไม่จริงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ดำเนินการปรับบริษัทใหญ่ไปบริษัทหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับบริษัทบริษัทหนึ่งเจ็ดล้านบาทครับ เจ็ดล้านบาท นะครับซึ่งขณะนี้ ก็อยู่ระหว่าง การดำเนินการบังคับในเรื่องของการปรับอยู่นะครับ เรื่องพระราชกำหนดนะครับ พระราชกำหนดนั้น เราเสนอไปในช่วงปลายเดือนมกราคมจริงนะครับ แล้วก็เป็นการเสนอไป ต้องเรียนว่า เป็นการเสนอที่เราก็ประสานกฤษฎีกาตลอดแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความซับซ้อน เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายอื่นด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมขอไปเร็วหน่อยนะครับผมเข้าใจว่าเวลาก็มีจำกัดผมขออธิบายรายละเอียดนิดเดียวนะครับ สาระสำคัญเนี่ย กำหนดความรับผิดชอบของสถาบันการเงินโอเปอเรเตอร์และสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ เร่งกระบวนการคืนเงินให้กับผู้เสียหายนะครับ เพิ่มอำนาจการ ดำเนินการกับแพลตฟอร์มในการโอนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด เพิ่มบทลงโทษสำหรับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็มีการกำหนดหน้าที่ให้ผู้บริการโทรคมนาคมก็คือต่อไปนี้หลังจากที่พระราชกำหนดมีผลบังคับใช้นะครับ ผมเรียนว่าขณะนี้ผมได้เชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สถาบันการเงิน เทลโก้ แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆได้มา ทำความเข้าใจกับกระทรวงดีอีถึงข้อรายละเอียดในพระราชกำหนดต่างๆว่าต่อไปนี้ ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามเรื่องอะไรบ้างนะครับท่านต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับจากการดำเนินการทั้งหลายทั้งปวงที่ได้กราบเรียนมาผมว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ท่านนายกได้กราบเรียน นะครับคดีหลอกให้ติดตั้งโปรแกรมควบคุมโทรศัพท์ลดลง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายลดลง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ ลิงก์หรือแอปที่แนบมากับ เอส เอ็ม เอส นี่แทบจะไม่มีแล้วนะครับเราได้ใช้มาตรการ cleansing เรียบร้อยคดีหลอกให้กู้เงินลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คดีหลอกลงทุนที่ผิดกฎหมายลดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังได้ให้ประชาชนได้มีความตระหนักรู้ในเรื่องต่างๆมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเลขเหล่านี้ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เป้าหมายสูงสุดคือการที่พี่น้องประชาชนไม่ได้รับผลกระทบ จากภัยของแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะครับนั่นคือเป้าหมายที่สูงสุดและรัฐบาลก็ จะทำงานอย่างอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเพื่อให้ความเสียหายลดลงเป็นศูนย์ต่อไปในในอนาคตผมขออนุญาตได้ชี้แจงท่านสมาชิกที่อภิปรายขอขอบคุณท่านประธานครับ
ต่อไปครับ ท่าน